ดีค่ะ ต้อนรับสู่การเรียนภาษาเกาหลีกับครูซันนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนคำศัพท์ง่ายๆสองคำที่เราอาจจะงงว่าใช้กันยังไง ก็คือคำว่า 또 กับ 다시 คำสองคำนี้มีความหมายที่ ถ้าแบบแปลเป็นภาษาไทยก็คือเหมือนกันก็คือคำว่าอีกครั้งหนึ่ง 또ก็แปลว่าอีกครั้งหนึ่ง 다시ก็แปลว่าอีกครั้งหนึ่ง แต่สองคำนี้ใช้ต่างกันยังไงเอ่ย 또คือใช้ในลักษณะที่ว่าเรา พอใจเรา happy กับสิ่งนั้นๆแล้วเราต้องการอีกครั้งหนึ่ง อย่างเช่น เราไปทานอาหาร แล้วเราชอบอาหาร เราก็จะบอกขอบคุณกับทาง แม่ครัวเนาะหรือว่าเป็นทางเจ้าของร้านอะไรก็ได้แล้วเราก็บอกเขาบอกว่า잘 먹었습니다 잘 먹었습니다ก็คือ ฉันทานอาหารได้ อร่อยดีขอบคุณ잘ที่แปลว่าดีโอเคไหมคะ잘อย่างครูพูดว่า잘했어요ก็คือทำได้ดีโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นคำว่า잘คือคำว่าดีทำได้ดี먹었습니다ก็คือฉันได้กิน เสร็จเรียบร้อยแบบดีพอใจ happy เงี้ยค่ะก็คือเป็นลักษณะของการขอบคุณเนาะโดยการพูดว่าขอบคุณมากฉันอร่อยอร่อยมากฉันกินได้แบบ happy มากเนี่ยค่ะ잘 먹었습니다แล้วก็ คนที่ เขาเป็นเจ้าของร้านเขาก็จะบอกกลับมาว่า โอ้네 또 오세요 또 오세요มาอีกครั้งนะคะมาอีกครั้งนะครับแบบเนี้ยค่ะ또 오세요เพราะว่าเขาเห็นเรา happy เขาก็ใช้คำนี้ได้โอเคไหมคะ또 오세요หรือว่าเราไปช้อปปิ้งอย่างเงี้ยค่ะเราไปซื้อของซื้อเสื้อผ้า แล้วเขาก็จะระหว่างที่เราจ่ายเงินเสร็จเขาก็จะพูดกับเราว่า또 오세요มาอีกนะคะเพราะว่าเราเหมือนกับเรา happy เราซื้อของแสดงว่าเราชอบของเขาเพราะฉะนั้นเขาก็บอกให้เรามาอีกครั้งนะคะเพราะว่าเรา happy แต่ถ้าในทางอีกแบบหนึ่งสมมติว่าในสถานการณ์อีกแบบหนึ่งอะค่ะที่ว่า เราไปซื้อเสื้อผ้าแล้วเราชอบเสื้อผ้าชุดนี้นะแต่ว่ามันไม่มีไซส์ให้เรา เราอยากจะไซส์ได้ไซส์นี้แล้วเขาเจ้าของร้านเขาบอกว่า พรุ่งนี้จะมีสินค้ามาเพิ่มมีสต็อกมาเพิ่มคุณช่วยมาใหม่พรุ่งนี้ได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยเขาจะใช้มาใหม่แบบเนี้ยอีกครั้งหนึ่งแบบเนี้ยค่ะ เขาจะใช้คำว่าอะไรเอ่ย เขาจะไม่ใช้또แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ เสร็จเรียบร้อยเรายังไม่ได้พอใจคือ다시เนี่ยเป็นการทำใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรก็ได้อีกครั้งหนึ่งที่เรายังไม่เสร็จเรายังไม่สำเร็จเราเลยต้องทำใหม่อีกครั้งหนึ่งอันนี้นะคะหรือว่าเรายังแบบยังไม่เสร็จเรายังต้องมีต่ออย่างเงี้ยค่ะเราก็คือ다시ได้เนาะอย่างเช่นเขาก็ในแง่ที่ว่าเสื้อผ้าไม่มีไซส์อย่างเงี้ยค่ะ เจ้าของร้านก็จะบอกเราว่า내일 다시 오세요พรุ่งนี้ ช่วยมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง 다시 오세요 โอเคไหมคะ แล้วเราก็อาจจะตอบกลับไปว่า 네 다시 올게요 ก็คือเดี๋ยวฉันมาใหม่ละกัน งั้นฉันเดี๋ยวมาใหม่ละกันพรุ่งนี้เนาะแบบนี้ค่ะ 올게요 อันนี้ก็เป็นอีกไวยากรณ์หนึ่งนะคะ ในการใช้ที่ว่าไม่ได้ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก แต่ว่าเป็นเพราะว่าสถานการณ์ แล้วเราก็เลยต้องใช้และเราจะมาใหม่ เพราะว่าเป็นเพราะสถานการณ์แบบนี้ โอเคไหมคะ 네 내일 다시 올게요 อย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้ได้ 다시 หรือถ้าสมมติว่าเราเวลาที่ครูจะใช้บ่อยๆในห้องเรียน อย่างเวลาที่ครูไม่ได้ยินนักเรียนพูดอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่านักเรียนอ่านแล้วอ่านไม่น่าจะถูกไหนลองมาอ่านมาอีกครั้งหนึ่งซิอย่างเงี้ยค่ะครูจะพูดว่า 다시 읽어주세요 다시 읽어주세요 ช่วยอ่านใหม่ให้ฟังหน่อยค่ะ แบบนี้นะคะ หรือในแง่กลับกันถ้าเราเรียนกับครูเกาหลีแล้วเราต้องการบอกกับเขาเป็นภาษาเกาหลีว่าช่วยพูดใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราอาจจะแบบเป็นช่วงที่เราไม่ได้ยินหรือว่ามันมีอะไรไม่ได้ยินอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะบอกเขาบอกว่า다시 말해주세요 ช่วยพูดใหม่อีกครั้งหนึ่งให้หน่อยค่ะ อย่างนี้ก็ได้หรือในแง่ว่าเขาอธิบายมานะ แต่ว่าเราไม่เข้าใจค่ะ เราบอกให้เขาอธิบายมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ช่วยอธิบายใหม่ เราไม่บอกว่าโต๊ะนะคะ เราจะบอกว่า 다시 설명해 주세요 คำว่า 설명해 주세요 ก็คือช่วยกรุณาช่วยขอให้ช่วยอธิบาย 다시 อีกครั้งหนึ่งโอเคไหมคะ แบบนี้ใช้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้น 다시 กับโต๊ะมีความใกล้เคียงมากๆ อยู่ที่ว่าณจุดนั้นในขณะที่เราพูดเนี่ยเราพูดด้วยความที่ว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วเราอยากจะอีกครั้งหนึ่งอย่างสมมติเราไปดูหนังเนี่ยค่ะ แล้วมันสนุกมากๆ แล้วเราต้องการดูอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้อะไรคะในสถานการณ์นั้นๆเราจะใช้โต๊ะว้าว너무 재밌어요 또 볼게요 เนาะฉันจะดูอีกรอบหนึ่งหรือถ้าเกิดสมมติว่าเราเข้าไปดูหนังเนี่ยค่ะแล้วเราหลับ <laughs> แล้วเพื่อนทุกคนบอกว่าโอ๊ยสนุกมากเลยอย่างเงี้ยเราแบบเราเสียดายโอ๊ยเราเข้าไปแล้วเราไปหลับอย่างเงี้ยเราอยากจะดูใหม่อีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นเราจะใช้ 다시 볼게요 งั้นเดี๋ยวฉันเดี๋ยวมาดูใหม่ เพราะว่าฉันไม่ได้ดูด้วย <laughs> ยังไม่สำเร็จในการดูเนาะคือเราไปหลับซะก่อนอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้ใช้ได้ เพราะฉะนั้นโต๊ะกับ 다시 ใช้ได้ในทุกๆสถานการณ์เนาะอยู่ที่ความรู้สึกของเราว่าเรารู้สึกยังไงแล้วเราก็พูดไปค่ะ เพราะฉะนั้นลองสังเกตแล้วก็ลองใช้ดูนะคะคำสองคำนี้ไม่ยากค่ะ โต๊ะกับ 다시 ไว้เจอกันครั้งหน้านะคะ กับเรียนภาษาเกาหลีกับครูซันบ๊ายบายค่ะ